สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทีมงานไม่แตก
สวัสดีครับผม สภาพบรรยากาศนะครับ ของคณะนักตกปลานะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ จะออกไงจะออกช่องดังแล้วเว้ย
น้ำใหม่นะครับทีมงานเม็ดแตกนะครับ
รอเสื้อครับรอเสื้อ
นี่ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้จะเริ่มเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้นักตกปลาก็ เริ่มแล้วนะครับ
ถอยหลังไปอีกมันก็ได้ตกเท่ากันนะเนี่ยเนาะ
เริ่ม พร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับ
ถอยไปเถอะ เรียนนี่แหละ
ครับ โดนอะไรไม่รู้นะครับทีมงานเม็ดแตกนะครับ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ โอ้โห โดนอะไรครับ เบียร์ครับโดนอะไรครับ หันมาคุยกูหนะครับ
ครับ ไม่ไม่รู้ครับ
โดนโดนอะไรไปครับ เม็ดแตกครับ อย่าอะไรครับนะ
เม็ดแตกครับ
เออมึงไม่คุยกับกูด่ามึงเนี่ย
อย่าลากอย่าลากเสียง อย่าลากเสียงยาว
นะครับ
ไปอีกแล้ว
เออ
บ่อบ้านเกิด
ถ้าเกิดไม่มีเซฟนะ
เอ็งเกะกะเอาออกให้อีกนะ ไม่รักจริงไม่เอาออกให้นะเนี่ย
เขาถึงเขาถึงกับเก็บของกลับบ้านอ่ะ
จะไม่โดนคนติดน้ำหรอกเพราะว่านี่เขา
ไม่ได้เครียดนะโกรธนิดนิด ขึ้นมาสิลูก
ไม่ยอม
โอ้เล่นมันก่อน
ถ้าโดนปากมันคงจะยอม
อีกสองชั่วโมงถึงวันจะ
โอ้โห
ผมว่ากระโหเลย
ไอเห็นเก็บน้อย โอ้ย จะได้รู้ว่าเป็นตัวอะไร
อะไร อะไรก็ได้ขออย่าเป็นปลานิลน่ะกับทับทิมอ่ะมีตกน้ำอ่ะ
สภาพ หลายคนด้วยเขารอซ้ำอยู่
โอ้โห
มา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 ค่อยๆค่อยๆอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังค่อยๆมาค่อยๆมาติดละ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 แปะมา
ครับ
เหนื่อยขนาดนี้ขอกลับบ้านเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวไปกับ
อะไรส้มๆมาเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะทับทิมหรือเปล่า
ตั้งให้ได้ตั้งคันให้ได้ถ้าตั้งคันได้ไม่ไม่ขาด ตั้งได้ไม่ขาด
ใจเย็นนะเบียร์ใจเย็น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 
ตั้งได้ไม่ขาด ตั้งได้อยู่แต่ไม่ขาดหรอก คันมันลงอยู่คันมันลงอยู่
ขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอฟซีก็มึงจะขึ้นไม่ขึ้นอยู่นี่แหละ มึงไม่ขึ้นกูขึ้นแล้วเนี่ยกูเก็บของแล้วเนี่ย
น้ำมันลึกเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ ถอยเข้ามาครับ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วครับ
ไม่ใส่แต่ว่านี่หัวปากก่อนนะ
ตอนนี้มันครึ่งทางแล้วครับ
ก่อน
เอานี่แหละตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้แล้วกดหย่อนลงไว้
ไม่ผมมาลองเดี๋ยวงวดหน้าผมมาใหม่ ฮะ ใช่เหรอ ค่อยลงใหม่ ได้ นี่จะเห็นแต่ไหวๆมีมีปอดด้วย
ขึ้นแล้ว
อะไรคือเหลี่ยมๆนะ
จะใส่ได้ไหมเนี่ย
โอ้เพื่อนมันขึ้นรอเลย
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง เดินถอยหลังเดินถอยหลัง ค่อยๆเดินถอยหลัง
มา
โอ้ย โอ้ไม่เข้าไม่เข้าเบียร์
ข้างไงสวิงเล็กกว่าตัวมันอีก
โอ้ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าหัวเข้าหัวเออ
โอ้โห นี่ครับ
นี่ครับร้อยหนึ่งครับสั่งเลยครับสั่งเลยครับนั่นฮะ
เข้ากันกับที่ผมไปเล่นมาได้เลย ที่ผมไปบ่อยยี่
โอ้โหนายกนายกนายก
ผมไปบ่อยยี่สิบ
ยก ไอเออเออ
เอาล็อกล็อกปากมัน
โอ้มือเหยื่อสับเม็ดแตกเขานี่ก็โห่เข้าไว้นะมัน ไอ้นั่นก็เข้า
นั่งนั่งวางบนบนเขาเลยวางบนเขาเลย น่ารอนะ ปล่อยเลยนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว สุดยอด โอเคครับ น้าเบียร์ทีมงานเม็ดแตกนะครับรับรางวัล อันนี้นะครับบ่อ คลองมะเลานะครับ
ครับ
อันนี้น้าเสกนะครับ
ครับผม
ก็บ่อเราเปิดในช่วงเวลาไหนมั่งครับวันไหนมั่ง
ก็จะเปิดแต่วันอาทิตย์นะ
อ่าเปิด
เปิดวันอาทิตย์เปิดซิงวันอาทิตย์แล้วก็ ตกซ้ำวันอาทิตย์
ครับเหมาราคาค่าคันยังไงมั่งครับ
ก็จะเอาตามราคาปลาปลาปลาลงฮะถ้าปลาลงร้อยโลเงี้ยถ้าเป็นปลานิลอย่างเดียวก็อยู่ประมาณสามห้า
อ่า ครับผม
ถ้ามีปลาทับทิมลงด้วยก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะสี่
ที่ ครับผมที่บ่อนี่เปิดตกเวลา กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ มาเข้าเปิดเข้าบ่อนะเข้าบ่อก็หกโมงสามสิบ
ครับผม
ตกพร้อมอ่อยพร้อมกันนี่ก็เจ็ดโมงสามสิบถึงสิบเจ็ดสามศูนย์
ครับอ่าพื้นที่บ่อนี่อยู่ที่บ้านอะไรนะครับ
อ่ามันจะติดอยู่หมู่บ้านคลองมะเรานะครับหมู่
ครับผม
หมู่แปด
ครับผม อ่าถ้าถ้าถ้าคนมาก็มีมีปักหมุดไว้อยู่ใช่ไหมครับอยู่ทางทางทางเพจมีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับปักหมุดให้อยู่นะ ครับมี
ก็เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับ
อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับเก้าแปดสี่แปดหนึ่งสี่สามของน้าเสก
ครับผม ครับผมวันนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับวันนี้ก็
ครับผมขอบครับ
อยู่ประมาณที่ยี่สิบสายนะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็โอเคนะครับปลากินโอเคใช้ได้นะครับมีปลาทับทิมมีปลานิลนะครับไซส์ขนาดโบโบ้นะ
ครับ
ใครสนใจก็มาแวะเวียนมาเที่ยวมาชมนะครับมา ตกนะครับเป็นเหมานะครับกติกาก็สากลนะครับ
ครับกติกาสากล
มาตรฐานสากลในการตกนะครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เตครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับ ครับ